ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการประจำปีการศึกษา 2566 คุณอารยา อรุณานนท์ชัย คุณอารยา อรุณานนท์ชัย เริ่มปฏิบัติงานครั้งแรกในตำแหน่งผู้จัดการตรวจสอบบัญชี Price Waterhouse เมื่อปี พ.ศ. 2507 จากนั้นได้รับตำแหน่งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณและวางแผนธนาคารกสิกรไทย เมื่อปี พ.ศ. 2511 กรรมการผู้จัดการบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัดเมื่อปี พ.ศ. 2528 รองประธานกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ยูเนียนจำกัดเมื่อปี พ.ศ. 2531 ประธานกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ยูเนียนจำกัดเมื่อปี พ.ศ. 2539 ประธานกรรมการตรวจสอบบริษัทยูเนียนพลาสติกจำกัดมหาชน และประธานกรรมการตรวจสอบบริษัทยูเนียนไพโอเนียจำกัดมหาชน เมื่อปี พ.ศ. 2543 นายกสมาคมผู้ผลิตน้ำตาลและชีวพลังงานไทยเมื่อปี พ.ศ. 2556 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด ประธานกรรมการบริหารบริษัทราชบุรีเอทานอลจำกัด ประธานกรรมการบริหารบริษัททิพมาศจำกัด และกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย คุณอารยา อรุณานนท์ชัย น้อมนำพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 9 ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศมาใช้ในการบริหารจัดการอุตสาหกรรมในเครือบริษัทน้ำตาลราชบุรี และได้สานต่อนโยบายอุตสาหกรรม 4.0 ของประเทศ โดยได้จัดทำนโยบายด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และมีความตั้งใจอย่างสูงในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในเครือด้วยความรู้ทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูง ส่งเสริมให้บุคลากรทุกระดับมีความคิดสร้างสรรค์และมีการพัฒนานวัตกรรม เพื่อผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูง มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดความสูญเปล่าหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นน้อยที่สุด โดยในปัจจุบันอุตสาหกรรมในเครือบริษัทน้ำตาลราชบุรี ได้รับร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐในการดำเนินงานต่างๆ อย่างต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการองค์ความรู้ทางด้าน วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม อาทิ โครงการเครือข่ายการอุดมศึกษาเพื่ออุตสาหกรรม โครงการอุตสาหกรรมสีเขียว โครงการนำมาตรฐานแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงภาคอุตสาหกรรม โครงการธนาคารน้ำใต้ดินเป็นต้น คุณอารยา อรุณานนท์ชัย ได้รับรางวัลเกียรติยศที่สำคัญอาทิ นักสังคมสงเคราะห์ดีเด่นประเภท นักสังคมสงเคราะห์อาสาสมัคร จากมูลนิธิศาสตราจารย์ประกรณ์ อังสุสิงห์ เมื่อปี พ.ศ. 2547 นักธุรกิจสตรีดีเด่น จากหอการค้าไทย เมื่อปี พ.ศ. 2547 แม่ดีเด่นประเภท แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เมื่อปี พ.ศ. 2549 บุคคลดีเด่นที่สนับสนุนงานด้านคนพิการ จากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต คนพิการแห่งชาติ เมื่อปี พ.ศ.
2551 เกียรติบัตรศิษย์เก่าดีเด่นผู้ประสบความสำเร็จในวิชาชีพ สร้างชื่อเสียงและคุณประโยชน์แก่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อปีพ.ศ. 2551 และรับพระราชทานรางวัลเทพทองรางวัลองค์กรดีเด่นจากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปีพ.ศ. 2552 ด้วยเกียรติประวัติและผลงานอันเป็นที่ประจักษ์และเป็นผู้ประสบความสำเร็จยอดเยี่ยมในการประกอบธุรกิจและได้นำองค์ความรู้ด้านบริหารธุรกิจมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในด้านธุรกิจด้านบริการวิชาการและด้านพัฒนาสังคมจนปรากฏเป็นที่ยอมรับ ดังนั้นสภามหาวิทยาลัยนครพนมจึงมีมติเอกฉันท์ให้คุณอารยา อรุณานนท์ชัยได้รับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป